สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจีบก็จะมาเก็บนี่เลยค่ะน้องชะอมของเรานะคะฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้จีบด้วยนะคะวันนี้ก็จะมาเก็บชะอมสวยๆนะคะพร้อมกับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วก็มีฝนโปรยลงมาเล็กน้อยนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆค่ะชะอมนะคะชะอมหน้าแล้งเนาะคือพ่อสามีนะคะเขาก็ให้คนงานนะคะเอาน้ำมาลดชะอมเนาะโอ้ยดูเพื่อนๆชะอมหน้าแล้งนะคะอะไรมันจะสวยขนาดนี้เพื่อนๆ คือยอดอวบมากยอดใหญ่มากนะคะเพื่อนค่ะนี่เลยนะคะเราก็จะมาเก็บชะอมกันเลยนะคะวันนี้ชะอมมีเยอะมากๆนะคะและชุดวันนี้นะคะชุดจีบก็พร้อมที่สุดเลยค่ะใส่รองเท้าบูทมาด้วยนะคะ ไปค่ะเก็บกันเลยนะคะ เก็บกันเลยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวจะตัดก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาเก็บทีหลังกันเนาะ เดี๋ยวเอาไปตกแต่งด้วยนะคะเพื่อนค่ะ คือยอดสวยมากน่ากินมากเพื่อนๆ ชะอมไข่นี่คือเจอเบสเลยนะคะคือที่สุดเลยเห็นไหมคะเพื่อนๆน่ากินไหม น่ากินมากๆแสงอาจจะไม่พอนิดนึงนะคะเพราะว่าเขาครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะแสงอาจจะลดน้อยต้องขออภัยด้วยนะคะเก็บกันเลยค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆอ่อนๆเลยจ้าแสงอาจจะไม่พอนิดนึงนะคะ แสงอาจจะไม่พอนะคะต้องขออภัยด้วยนะคะเพื่อนค่ะนี่เห็นไหมยอดอวบๆเลย นี่นะคะเพื่อนๆนี่เลยสวยมาก เห็นไหมคะอวบมากๆเลยน่ากินมากๆเลยค่ะเพื่อน อวบเลยค่ะ ดูสิคะเพื่อนยอดอวบมากเลยค่ะ น่ากินมากๆเลย นี่แหละค่ะเพื่อนๆชะอมของเรานะคะ ชะอมงามๆของเรานะคะเพื่อนอันนี้คือยังไม่สุดนะคะ ยังไม่สุดนะ มียาวไปถึงนู่นนะคะ แต่ว่าเราล้นตะกร้าแล้วเนาะเพื่อนเราก็จะพอแค่นี้นะ อันนี้คือให้ดูนะคะ ยอด อวบมากๆนะคะเพื่อนใครสนใจทักเข้ามาได้เลยนะคะ คนที่อยู่นครนายกนะ เอาละค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ จีบก็จะมาขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะเพื่อนหวังว่าคลิปนี้จะสนุกนะคะ ว่าเรามาเก็บ ชะอมด้วยกันนะคะ ก็จะได้1ตะกร้าเต็มๆเลยนะคะ นี่เลยเพื่อน คือยอดอวบมากอะเพื่อนๆยอดอวบยอดใหญ่มากนะคะ เป็นชะอมหน้าแล้งนะเพื่อนๆนะไม่น่าเชื่อว่าเขาจะยอดอวบยอดใหญ่ได้ขนาดนี้นะคะ คือแม่พ่อสามีนะคะเขา ใส่ปุ๋ยนะคะ ใส่ปุ๋ยใส่ขี้งัวเนาะแล้วก็รดน้ำนะคะเพื่อนฝากกดไลค์กดแชร์ให้คลิปของจีบด้วยนะคะเพื่อนขาถ้าชอบก็กดไลค์นะคะ กดไลค์กดติดตามกดคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ